สวัสดีครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันเด้อครับเด้อ ซื้อขี้เบ้า ขี้เบ้าเวียงมาครับ ของโรงหล่อ ถังละ 50,000 ครับ เป็นที่อลังการ เป็นที่ที่แพงมากครับ เพราะว่าเฮาบ่มีทางเลือกครับ ก็ต้องวัดดวงกันไปเลยครับ มาลุ้นนำกันเด้อครับ ว่ามันสิได้ มันสิขาด กะภาวนาให้มันได้ครับ เงินซุมื้อหายากเนาะครับเนาะ ครับผม หลังจากผ่านการหลอมแล้วครับ ไล่สีแล้ว ได้ความสูญเสียมาต้มลองเบิ่ง กะเห็นทองอยู่ครับ ทองที่ตัวดำๆคือทองนะครับเนาะ เห็นอยู่ แต่ว่ามันโตเบาครับ มาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่ง ต้มเสร็จแล้วมันสิเป็นประมาณใด ซื้อมาแพงเขาก็ใจหวั่นเนาะครับเนาะ เป็นอิหยังที่เสี่ยงครับ ถ้าเฮาบ่วัดดวงกะ การงานเฮาก็เดินไปบ่ได้ครับผม มันบ่มีความแน่นอน อาชีพอยู่เบื้องหลังครับ พวกที่เฮ็ดงานทุนงานทองเนี่ย ส่วนมากคนสิบ่รู้ว่า ความเป็นไปเป็นมา ประวัติการทำงาน การซื้องาน การ พี่น้องรู้แต่จักว่าเขาไปร้านทองแล้วไปมีตังค์ มีทุน มีซื้อ มีเงินไปซื้อสร้อยซื้อแหวนมาใส่ประมาณนั้นครับ แต่เบื้องหลังที่การกระทำนี่มันมีหลายแบบครับผม กะมานำเสนอพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ กะขอเป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อ ถ่ายทอดออกไปให้พี่น้องได้เบิ่ง อาชีพช่างทอง ช่างหลอมมีความเสี่ยงอยู่ 80% ครับ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ให้แรงใจครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อครับเด้อ กดไลค์ จะได้มีคลิปดีๆ มีการมีงานมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับเด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ความสุข ความสุข ความเจริญ ทุกสิ่งทุกอย่าง โรคภัยไข้เจ็บ ให้พี่น้องกะ ให้มันส่วงมันหาย ผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยก็ให้มันเซาเด้อครับ มาลุ้นมาหยังนำกัน